สวัสดีค่ะ Single Mom ทำเงิน
ชื่อแมว
มาเอาอย่างบอกเร็วๆสิเป็น Single Mom ทำเงิน Single Mom ทำเงิน แต่ว่ามึงเดี๋ยวบ่ได้มาทำเงินเลย พาเด็กๆไปช้อปปิ้งมาค่ะท่านที่รักค่ะลองดู ไม่ได้โฆษณานะคะ แต่ว่าร้านนี้ work มาก เอาแบตซีเบิร์ด ตายแล้ว ก็คือของร้าน JK เครื่องเขียนพะนะ JK เครื่องเขียน ที่ วันนี้เราไปซื้อสาขาแฟรี่นะคะ โฆษณาให้เขาจักหน่อยเพราะว่าสินค้าของเขาหลากหลายแห้ง นะ ถ้าเป็นเครื่องเขียนนะคะ วันนี้ได้สินค้ามาเยอะเลย อันนี้ของใครนะ
ของน้ำค่ะ
อันนี้ของต้นน้ำนะคะ อันนี้ของน้องข้าว ของพี่ขวัญก็ไปอีกถุงหนึ่ง เอ้า อันนี้อย่างนี้
อ๋อ
อ๋อ ผู้ปองเขาจะซื้อสิ ครบแล้วดินสอ มิกกี้เมาส์
นี่จะมา
มิกกี้แมว อันนี้ ของน้องต้นน้ำ ราคา119 บาทหรูหราหมาเห่ามาก
อันนี้ราคา 29 บาท
เป็นไรเนี่ย
ฮะหรูหราหมาเห่ามากเลยลูก
อ่ะ
มันแกะยังไงวะ
เพราะว่ามันสวย
มันสวย มันฮารุฮารามากเลย แล้วนางก็ได้ อันนี้ไปได้มาจากโมชิโมชิอีกอันหนึ่งนะ นางจะไปใส่น้ำไปโรงเรียน
เอารีวิวของอีเกียก่อน
เอา <laughs> ไอเตี้ยมารีวิวสิ <laughs> เอาอีกแล้ว โอ๊ยอันนี้ของป้านุ่นนะคะ ของป้านุ่นได้ ดูทูรีด เอ้ย ทูดูรีด ดูทูรีดมานะ ทูดูรีด นะ ก็ที่ร้านนี้ เครื่องเขียนร้านนี้จะ หรูหราจริงๆนะคะ ตัวนี้จะเป็น เอาเป็น Post-it ตัวนี้ โอ้ยนึกว่าจะเป็นมี Post-it
นี่นะคะนุ่มมากเลยค่ะ
นะตัวนี้เป็น เห็นบ่ เห็นบ่
เอามาเข้าไปใกล้ๆ
มันแบบยาวยาวมาก
ฮะ ไหนดูซิหรูหรามาเห่าของหนูน่ะ โอ้โห ดูนะคะ ของน้องต้นน้ำ ไหนต้นน้ำเจ้าของมาดูดิ <laughs> หรูหรามาเห่ามาก เหลี่ยมมงมง โอ้เห็นบ่นี่ เขาทำยังไงนะ เขาทำแบบนี้เหรอ นะคะ ขายต่อไหม ขายต่อไหม 200 บาทค่ะ วันนี้ซื้อมา119 บาท <laughs> อันนี้
ไม่ค่ะ
120 บาท เอากำไรบาทเดียวค่ะ บาทเดียว บาทเดียว
ไม่เอา
ใครจะซื้อ F เลยนะคะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ วันนั้นต้องซื้อแพงๆให้นะ
<laughs> มีแม่ไง นี่การซื้อเสือกำไรยังบ่เอาเลยเอา แต่ที่แทนที่จะซื้อกำอะไรนะ ซื้อมา119 บาท ขาย120 ขาย130 ได้กำไรแล้ว ตัวเองก็เอาตังค์ไปซื้อ
ไม่ถ้าหนูจะขายต้องขายให้ถึงแสนถึงบาท
โอ้ เดี๋ยว อันนี้อัดคลิปเฉยๆ ให้รู้ว่าวันนี้พาเด็กน้อยไปทำอะไรมาบ้าง
แต่หนูไม่ให้ ช้อปปิ้ง
นะจ๊ะไปช้อปปิ้งอันนี้เป็นกบลอดินสอรูปอย่างรูปงัว
ลูกวัว
รูปบัว ว่าเวลาเขาทำอย่างนี้เหรอหมอป่ายูมันแสงเขาเกินไปนะคะ อันนี้เท่าไหร่นั้นน้องน้ำซื้อมาเท่าไหร่ลูกตัวนี้
ประมาณ5 บาท
ใบนะ
5 บาทจังไหน ไม่ซื้อว่า5 บาท
น่าจะเป็น20 15 บาท
20 15 บาทอันนี้เจ้าของนะคะเจ้าของนางซื้อน่ารักมากเลยหรูหราหมาเห่า
ไม่มันมีของน่ารัก
แล้วร้านนี้ของน่ารักเหรอลูก
จ้ะ
ไม่ผิดหวังใช่ไหม
ของน่ารักกับของสวย
ของสวยของน่ารักของเยอะด้วยโอ้ต้นน้ำมันซื้อเป็นเว้ย ต้นน้ำซื้อเป็น อันนี้8 บาทไม้บรรทัด8 บาทนางซื้อมาใส่อันนี้ได้อย่าเพิ่ง นี่นางซื้อมาใส่ได้ รูหราหมาเห่าโอ้ยบ่เห็นนี่ <laughs> ไหนของพี่ข้าวล่ะลูก เนี่ยต้นน้ำได้อันนี้ ของพี่ข้าวได้กระเป๋า
กระเป๋าเวอร์ชัน
อะไรวะเนี่ย The Bar Bear
อืม
The Bear Bear เหรอ
การ์ตูนที่หนูชอบดูแต่ก่อน
เดอะตุ๊กตาการ์ตูนที่หนูชอบดูแต่ก่อนนะ
ก็
แล้วก็อะไรอีก
ไม่มันฮะ
ไม้บรรทัดทีนี้ดูไม้บรรทัดของนางนะคะ
ไม่มันฮะบาแบ
ใส่ได้หรือเปล่า
เอาใส่กระเป๋า
ซื้อของจังไหนจังไปซื้อนั่นใหญ่กว่ากระเป๋านักเรียนเจ้าของ
ยาว
บอให้มันครบอันนี้ให้มันหอสาม
บัดนี้เด้อ อ๋อให้มันหอด30ให้มันหอด1 ฟุต
อ่า
อ๋อ ขี้เกียจต่อใช่ไหม
อ่า
ที่เหลือถ้าเอาไปใส่กระเป๋าแล้วถ้ามันหักก็แล้วไปใช่ไหม
บ่หากระเป๋ากระเป๋าใหญ่กระโดดใหญ่กว่านี้ซ้ำ
บ่หัก เออ อันนี้หนูจะไปทำอะไรลูก
จุด
จดอะไรเล่าให้ป้าฟังสิ
เอ่อ
จดไขอันนั้นเหรอขายของอ่ะ
จดอะไร จดอะไร
จดอันนั้นคณิตอันไหมแก้คณิต
จดแค่นี้อ๋อจดเวลาคุณครูสั่งการบ้านหรือสั่งนัดผู้ปกครองหนูก็ไปจด
อ้าวไม่เสียว
ไม่อันนี้ก็เป็นชื่อไงนี่ตรงนี้มันก็จะเป็นชื่อตัวเองนี่ใส่ชื่อตัวเองใส่ข้อมูล
ชื่อ
ใส่เบอร์โทรใส่ห้องอ่ะ อันนี้ก็ใส่เบอร์โทรใส่ที่อยู่เวลามันหายเขาจะได้ตามหาเจ้าของได้ อันนี้หนูจะจดการบ้านอะไรหนูก็จดโอเคไหม ทีนี้ หนูถ้าอยากหนูจะเป็นหนูอยากจะเป็นนักจดอีกตัวหนึ่งหนูก็เอาไปยืมอันนั้นพี่ขวัญมาดิ
อืม
อะไรนะสติกเกอร์ วาชิเทป
คือคนในยากอยู่ไหมเดี๋ยวนี้
พี่ขวัญหายากเลยเดี๋ยวพี่ขวัญเห็นอย่าง
โมโห นาบุญนาบุญ
อันนี้แล้วนางก็ได้อันนี้มานะคะ
ปีสองสาม
อันนี้ 48 สีกี่บาทวะเนี่ย
200
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
200 ค่ะ
200
280มั้ง84
ของต้นของน้องนี้ตัวนี้นางก็ได้ดินสอสีโทนอะไรวะเขาเรียกว่าสีอะไรนะ
สีเรนโบว์
ไม่ใช่
ไม่ใช่สีกาแล็กซี่
โมเมนมันสีมีซื้อสีอหยังก็ละลืมไปถามพี่ขวัญให้แน่มันซื้อว่าสีอหยังก็จังสีแหม่สีโทนจังสี
สี
ผู้สีรีวิวก็ลืมคือลืมซื้อ น้องขวัญสีโทนนี้มันเรียกว่าโทนอะไรนะลูก
ไม่มี
พาเทล
อ๋อพาสเทลสีพาสเทล <laughs> นั่งเข้าใจเลือกนั่งพักกันเข้าใจเลือก ของ อันนี้นางซื้อโทนสีพาสเทล เนี่ยดินสอแต่ว่าสีสวยสีสวยสีโอ้ไม่เห็นหรอกนะ สวยสวย มีอะไรอีก
ต่อไปยังลบเรนโบว์
เอายางลบเรนโบว์อันนี้กล่องน้ำแก้วน้ำไอขวดน้ำอันนี้ยางลบเรนโบว์ สวยงามหรูหราหมาเห่าเด็กน้อย
เป็นอะไร
อันนี้ก็เอาที่ขันเก็บเลย
อันนี้อย่าง
สมมติว่าลูก
<laughs> อันนี้อย่างสมมติวาดรูป สมมติวาดรูปวาดเป็นบ่นี่อ๋อมันเป็นชีอ๋อมันเป็นของมันเป็นสองผืน
มันเป็นรอย
มันเป็นแบบนี้ อันนี้มันหลุด
ดูขึ้นมาแล้วหนูทำบัวโทตัวเอง
อ๋อนี่เป็นแบบนี้
โบโท แม่มันมีสองหลังเซดานีก็ได้
อ๋อ อันนี้ของนางเป็นแบบสองด้านสองด้านสี่ สามไร่
อันนี้ของหนูเอง
ด้านนี้หัวใจนะ
อันนี้ของหนูเองค่ะ นี่ของหนูเองเอามา
<laughs> เก็บ โอเควันนี้เรารีวิวซื้อของหมดกันไปทั้งหมด2เจ้า
แล้วแก้วน้ำอ่ะ
อันนี้ของน้องต้นข้าว หมดไปทั้งหมดเท่าไหร่คะวันนี้ของหนู
ของหนู 500
300
ของน้องน้ำเท่าไหร่
500 170แบบนั้นเดี๋ยวบ้างวะ
120
120
120นะถือกโมเจเบ็ดเสร็จวันนี้เราหมดไป 2,000 กว่าบาทค่ะเฉพาะเซตนี้2เซตนี้ 1,000 กับของพี่ขวัญอีก 1,000 แล้วก็อยู่ที่มูชิมูชิอีก700เป็น 2,000 เป็น 3,000 จะไปรวมกับแนวกินวันนี้หมด 3,000 บาทค่ะบ่ได้พามาหาเงินเลยมื้อนี้ ใส่เงินอย่างเดียว
พามาหาเที่ยว
ใส่เงินอย่างเดียวมื้อนี้เฮาต้องหาคืนตัว โดยเราจะ ขายค่ะ <laughs> เราจะขายค่ะอันนี้ซื้อมาในราคา105 บาทเราจะขาย110 บาทเอากำไร5 บาท เห็นหนังยาก เห็นหน้ายาก <laughs> ลูกแม่ค่ะลูกหลานแม่ค่ะบ่กล้าขายของมาที่นี่
ไม่หนูไม่ขายที่จะขายจะขายขนม
บ่ค่ะ
อ๋อหนูจะขายขนมเอาขนมเอาแซนด์วิชมาโฆษณาแซนด์วิชยังไม่ได้กินไม่ใช่เหรอ หรือจะขายไปอีกดิ
เออ
นี่ไงก็สีฟ้าหนูก็มีอยู่สองแท่งหนูก็แบ่งขายให้ลูกค้าแท่งหนึ่งถ้ามีคนซื้อ
แม่
มันมีกี่แท่งดูซินับดูซิมีกี่แท่ง นักแท่ง
12
12แท่ง12แท่ง ตืดตืดตืด ราคาเท่าไหร่นะ
ขายแท่งละ20
แต่ราคาเท่าไหร่นะ
ราคา
100เท่าไหร่นะ
100
105 บาทหาร12ตกแท่งละ8 บาท 75 สตางค์วันนี้เราจะขายแท่งละ10 บาทค่ะ
โอเค ช่วย
ก็น้องใช้สีเขียวแท่งหนึ่งแล้วก็ขายแท่งหนึ่ง
อืม
หัวกัน
โอ้ยแท่งละ10 บาทนะคะใครสนใจ F มาเลยค่ะ
ปิดช่อง
เด็กหน่อยเด็กหน่อยพ่อค้าแม่ค้า
เลิกทำคลิป
แต่ว่าพ่อยอมขายนี่นะเวลาปกตินะคะเวลาที่เราซื้อของมาเนาะถ้าเราอยากจะ
ถ้าป้านุ่นจะขายแต่ว่านุ่นต้องซื้อแพงๆให้หนูก่อน
<laughs> ถ้าสมมุติว่าเราซื้อมาแล้วเราคิดว่าเราจะ คือจริงๆเราใช้แค่แท่งเดียวอันนี้กำลังจะพาหาเงินต่อในนี้สมมติว่า นี่นะเวลาเราซื้อมาเราอาจจะมีสีที่ชอบอยู่หนึ่งสีสมมุติอันนี้คือสีชมพูใช่ไหมคะทีนี้ถ้าสมมติว่ามันมาแบบเนี้ย
ไม่ชอบหมดเลย
แท่งหนึ่งเราก็ใช้ไปอีกแท่งหนึ่งถ้ามีคนซื้อเราก็ขาย นะคะแล้วก็จะเป็นการ
อีแมวหายแหละ
เราก็จะเป็นการหาเงินเข้ามาอีกช่องทางหนึ่งเพิ่มเข้ามาได้เหมือนกันเวลาที่เราซื้อของนะคะเราก็อาจจะเลือกซื้อสินค้าที่เราเนี่ย มีโอกาสได้ใช้อยู่แล้วนะแต่เราอาจจะใช้ไม่ทันแล้วเราก็รู้ว่าแหล่งที่เราจะไปซื้อนะคือที่ไหนแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อแบบนี้มาได้นะคะเราก็สามารถที่จะแบ่งขายเช่นถ้าเพื่อนขอซื้อเราก็ต้องขายได้เพราะเรารู้ว่าเราจะไปซื้อที่ไหนเพื่อนบางคนเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปซื้อสวยๆแบบนี้ที่ไหนเราก็ขายให้เขาได้นะลูกนะ แท่งละ10 บาทนะคะหนูถึงจะได้กำไร ถ้าหนูขาย
20
ถ้าหนูเท่าไหร่ก็ช่างแต่อย่างน้อยต้องแท่งละ10 บาทถึงจะได้กำไรอันนี้กำลังสอนลูกหลานให้รู้จักขายของค่ะ โอเคไหมคะ เวลาเธอซื้อมาเป็นแพ็คเธอต้องเฮ็ดแบบนี้ ถ้ามีคนถามซื้อก็ขาย ยามนั้นเท่ากับไปซื้อใหม่
คุณทำไมซื้อมาเลยว่าคุณชอบ
เอากำไรบาทหนึ่ง 2 บาทเท่ากับได้กำไรอันนี้สมมุติว่าเวลาที่ป้ากำลังสอนหนูว่าเวลาที่เราซื้อของมาเนี่ย เราหนึ่งเรารู้ที่แหล่งที่เราจะไปซื้อว่าของชิ้นนี้มันซื้อที่ไหนมันราคาถูกมันราคาแพงเท่าไหร่ เราอาจจะใช้ไม่ทันใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเพื่อนขอซื้อเราก็ขาย อันนี้อย่างอ๋ออันนี้อีกแท่งหนึ่งจะเอาให้ดูเพื่อนอยากเอา
ขายอันนี้
มา อันนี้49 49หรือ40วะ 49 บาท 49 บาทค่ะบาทมีกี่แท่งนี่12แท่งเหมือนกัน
อ๋อ
49 หาร
ไม่ใช่
12แท่งละ4 บาทเพราะฉะนั้นน้องน้ำจะขายน้องน้ำต้องขายแท่งละ5 บาทขึ้นไปนะลูกมันแท่งละ4 บาทกว่า
เราต้องเอาไปอันหนึ่งถ้าเพื่อนอยากได้เราก็ขายให้
ขายอันนึงใช่หนูใช้อันเดียวหนูใช้อันเดียวใช่ไหมล่ะ
ใช่
<coughs> เนี่ย
ถ้าเพื่อนอยาก
ถ้าเพื่อนอยากได้อุ้ยอยากได้เหมือนกันเลยหนูก็ขาย5 บาท ว่าเป็นบาทเดียวเดี๋ยวแท่งละ5 บาทหนูถึงจะได้กำไร
ได้กำไร5 บาท
ได้กำไรนี่แท่งละได้กำไรอีกแท่งละบาท หรือหนูจะขายแค่6 บาท7 บาทก็ได้
10 บาท
ถ้า10 บาทมันแพงไปลูก แต่10 บาทมันแพงไปเนี่ยถ้าเวลาหนูเอาไปถ้าหนูจะเอาไปโรงเรียนด้วยถ้าเผื่อเพื่อนอยากซื้อก็ขายหนูก็เอาตังค์ขึ้นมาวันหลังป้าก็พาไปซื้อใหม่
แน่นะ
หนูก็ได้ตังค์
ใช่เหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริงค่ะ
สาบานนะ
จ้า
แต่ว่าดินสอปากกาหนูไม่ให้
อันไหนที่หนูมีอยู่แล้วมันมีชิ้นเดียวหนูก็ไม่ต้องให้แต่อันไหนที่หนูซื้อมาเป็นแพ็คแบบนี้หนูก็ต้องขายถ้ามีคนขอซื้อ เพราะลำพังเราเองเราใช้ไม่หมด
ถ้าเราใช้แล้วถ้าเราใช้หมดมันจะเปลือง
ใช่ค่ะถ้าเราใช้หมดแล้วเราจะเปลืองแม่ค่ะกำลังสอบถามรายการ หนูเข้าใจหรือยังลูกถ้ามันมีของที่มันเหมือนกันมันซ้ำกันเราก็ใช้คนเดียวเราก็ใช้ไม่หมดแต่ถ้ามีคนอยากขอซื้อก็แบ่งขายให้เขาก็เอากำไร5 บาท10 บาท ค่าน้ำมันรถไงก็ต้องเอากำไรขายเท่าทุนบ่ได้โอเคบ่ เราก็เอากำไรมาแบ่งกันโอเคบ่ <laughs> มาตอนแบ่งกำไรเริ่มใหญ่อะ อย่างอันนี้แท่งป้าบอกว่าแท่งละ10 บาทใช่ไหมถ้าหนูจะขายแท่งละ12ถ้ามีคนซื้อก็ขาย ถ้าเขาไม่ซื้อก็แท่งละ10 บาทโอเค you know
No.
no
เราต้องเอาแค่อันเดียวเผื่อ
<laughs> ค่ะ
เพื่อนๆที่อยากได้หมดแล้วก็ ขาย
ใช่ค่ะ โอเคนะคะตามนี้นะคะแม่ค้าชีวิตแม่ค้า
<laughs>
นะคะ โอเคค่ะแค่นี้ค่ะวันนี้บายบาย
บายบายจบ
นี่ค่ะเด็กน้อยมาช้อปปิ้ง ซื้อเครื่องเขียน <coughs> ที่ร้านของเราร้านอะไรวะ JK เรื่องกระเป๋าเขาประดับเราใส่แพ็คของแพ็คอะไรนี่แหละ น้องน้ำน้องข้าวอย่าไปอยู่ใกล้บริเวณที่มันของมันจะแตกจะไปร่วง